สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเนาะกับเกม Roblox Fruits ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ สิบเจ็ด แล้วนะจ๊ะ ขอโทษด้วยนะครับที่ว่าพี่ตัดคลิปช้าไปนิดนึง พอดีว่าพี่ไปติดเกมสร้างเรืออยู่ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าคลิปกันเลยนะครับ ก่อนที่พี่จะไปเก็บเวลเนาะ น้องๆเขาก็มาชวนบอกว่าไหนๆก็ได้ผลพระแล้วก็ควรจะปลุกให้มันตื่นซะ เพื่อความสวยงาม เดี๋ยวเราจะไปลุยดันนี้กัน ดันพระนี่ถือว่าเป็นดันที่ยากมากเลยเนาะ พี่พยายามผ่านหลายรอบละ ต้องใช้พระแบบว่าพระตื่นแล้วสักสองคนหรือสามคนขึ้นไปนะ ถึงจะผ่าน เพราะว่าคนที่จะมาปลุกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะดูดเนาะ เพราะว่าสู้ไม่ได้เลย พี่ก็จะไปยืนดูดตามสไตล์ของพี่ เดี๋ยวตัดไปดูตอนฉากบอสเลยเนาะที่เห็นแบบ skill อลังการนี้ไม่ใช่บอสนะ ผู้ชมของเรานั่นเอง โอ้โห ผลมังกรพ่นไฟอย่างเดียวเลย พี่ก็จะมายืนอยู่บนหลังคาเนาะ ยืนเนียนๆไว้ เดี๋ยวถ้าน้องเขาจับได้ว่าพี่ดูดเกินไป พี่ก็จะแกล้งลงไปตีสักนิดนึง อันนี้ก็ยืนให้กำลังใจห่างๆยังห่วงๆ พยายาม skill ยิงเท่าที่มีเนาะ ซึ่งหมัด หมัดปลานี่ก็มีอยู่ skill เดียวเลยเขินเหมือนกันนะ เวลามายืนเกาะนานๆ เนี่ยต้องลงไปทำเป็นแบบนิดนึง อ่า ต่อไปตีนิดนึง เอ้ยกระเด็นกระเด็น โอ๊ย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 สู้ๆ คือเลือดเขาเยอะมากเลย ตั้งแต่แบบผ่านดันมาเนี่ย ดันนี้ถือว่าโหดสุดละ ถ้าเป็นพวกดันแสงอะไรเนี่ย ใช้พระตื่นแค่คนเดียวยังไงก็ผ่านเนาะอาจจะนานนิดนึง นี่ผลโมจิ นี่ก็พระตื่นนะครับ ไม่รู้ว่าพี่จะรอดไหม พี่หลับไปหลายรอบแล้วเนี่ย สู้ไม่เคยได้เลย อันนี้พี่ก็จะตัดภาพแบบเร็วๆให้เลยละกันนะ เดี๋ยวจะเบื่อเกินไป สำหรับเพื่อนๆถ้าจะมาปลุกผลพระนะ แล้วมีคนช่วยเนี่ย จริงๆเกาะสุดท้ายเราไม่ต้องมานะ เพราะถ้าเรามาเราอาจจะตายได้แล้วก็จะต้องทำใหม่ แล้วคนที่มาช่วยเขาจะเสียอารมณ์มากถ้าเราตายเนาะ อ่า แล้วแล้วก็ผ่าน หลังจากพี่แบบกระจอกกระแจะมานาน นี่แหละที่เราต้องการ ขอแค่ผ่านรอบแรกก็พอเนาะ เพราะว่ารอบแรกเราก็จะได้ท่า ขยายร่างใหญ่ขึ้นมา มันจะแจ่มเป็ดมาก เทสซิ อ่าฮะ ดูออร่า ดูออร่า ความยิ่งใหญ่อลังการ ข้อดีหลักๆของผลพระตื่นนะ ที่พี่ต้องการเลย นอกจากเท่นะ ก็คือไม่จมน้ำละ เพราะว่าแต่ก่อนพี่จมน้ำบ่อยมาก เพราะว่าพี่ไม่มีเรือเท่ๆไง พี่อาศัยแบบกระโดดข้ามน้ำเอา ทีนี้ก็มีกำลังใจเก็บเวลละ เราก็จะมารับ quest ที่ตัวเดิมนะครับ แต่เป็น quest ที่สอง เลเวล หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปนะครับ โดยมอนเนี่ยเขาจะอยู่บนเนินเขานะ ตอนแรกพี่ก็หาไม่เจอเนาะ จะเลอะมันจะมีทางเดินอยู่เนี่ย เราก็ขึ้นไปตามทางเดินนะครับ นั่นเหมือนมีคนฟาร์มอยู่ แต่เราก็จะเข้าไป ขอสักนิดสักหน่อยตรงนี้แล้วกัน เขาคงไม่ว่าอะไรเรามั้ง ช่วงตีพี่ก็ว่าเหมือนจะไกลขึ้นหน่อยนึงหรือเปล่า พี่ไม่มั่นใจนะ เพราะแต่ก่อนผลพระก็ช่วงตีไกลอยู่แล้วเนาะ คราวนี้ตัวใหญ่พี่ก็ไม่มั่นใจว่าระยะตียังไกลกว่าเดิมหรือว่าเท่าเดิมนะครับ ส่วนเรื่องถึกเนี่ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆคือเท่ แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นมาก มองแบบว่ามอนแทบเป็นมดเลย น้องๆอาจจะสงสัยว่าทำไมคลิปนี้พี่มาตีมอนแค่ไม่กี่ชุดก็ level up เนาะ จริงๆแล้วเลเวลพี่จะ up อยู่แล้ว เพราะว่าน้องๆก็พาพี่ไปตีรอ เป็นการเก็บเลเวลที่สนุกมาก แนะนำเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีแบบว่าคนเล่นด้วยเยอะๆนะ ให้ไปตีรอ พี่ก็เสียดายตีรอมากไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าตีมากไปเดี๋ยวเลเวลพี่เกิน ยี่สิบห้า เนี่ย เดี๋ยว quest มันจะหายไปตอนหนึ่งเนาะ พี่ก็ต้องรีบกลับมาทำ quest ก่อน มานอกเรื่องไปไกลละ โดย quest ต่อมาให้น้องๆมาตรงกลางของหุบเขานะครับ เขาก็จะมีปล่องเหมือนปล่องภูเขาไฟเก่าเนี่ย หรือไม่ก็กดตามเข็มทิศมาได้เลยนะ จากนั้นก็กดรับ quest ที่หนึ่งเลยนะครับ เลเวล หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เนาะ โดยมอนเขาจะอยู่ตรงขอบของภูเขาไฟนี้เนาะ ลองสังเกตดีๆ ตรงนี้พี่ว่าค่อนข้างเก็บเลเวลยากเลย เพราะว่ามอนเขาอยู่ห่างกันเนาะ ไม่สามารถลากได้อะ คือพี่สังเกตแล้วว่าถ้ามอนเขาอยู่ต่างระดับกันเมื่อไหร่เนี่ย เวลาลากจะชอบมีปัญหาเนาะ อันนี้พี่ก็คงต้องตีไว้ทีละตัวนะครับ และพี่มีอะไรจะบอกว่าจริงๆแล้วมอนมันอยู่ข้างบนนี้ก็มี เมื่อกี้พี่ตัวเล็กไง พี่เลยมองไม่เห็น พอดีขยายร่างเป็นพระ ก็เลยเห็นว่ามันมีมอนอยู่ข้างบน โอ้โห นี่ข้อดีของผลพระอีกอย่างนึงนะครับ ทำให้เรามองเห็นมอนที่อยู่สูงได้ แต่จริงๆแล้วพี่มองไม่เห็นชื่อมอนเลยนะ ต้องแบบว่าย่อล่างเพื่อขึ้นมาดูมอนอะ แต่น่าเสียดายมากเลยนะครับ ตรงนี้มีมอนแค่สามตัว quest ต้องการแปด เท่ากับว่าเราต้องเป็นสามรอบเนาะ ถ้ามีสี่ตัวเนี่ย มันจะเหลือแค่สองรอบ มันจะทำเวลาได้ดีกว่าเนาะ พี่ก็จะยิงแล้วก็เรียกมอนมาตีเอาดีกว่า ขี้เกียจวิ่ง ไม่รู้ว่าน้องๆดูในมือถือนี้จะเห็นมอนไหมนะครับ พี่ละกลัวเหลือเกิน น้องจะไม่เห็นมอน พี่ใช้ผลพระ หรือว่าน้องๆอยากให้พี่เปลี่ยนผลหรือเปล่าเอ่ย เผื่อน้องๆไม่ได้อรรถรสในการดูเนาะ ถ้ายังไงน้องๆก็ลองคอมเมนต์มาบอกดูเนาะว่าดูได้ไหมแบบนี้ หรือว่าอยากให้พี่เปลี่ยนผล ก็บอกกันได้นะจ๊ะ เนี่ยก็มีคนเข้ามาเนาะ เข้ามาตี พี่ก็แทบไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่าเป็นคนดูหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โห โมจิตื่น โลกสามนี้โดนโมจิตื่นเข้ามาตีบ่อยมากเลยเนาะ แต่ว่าถ้าตีชุดใหญ่ขนาดนี้คงไม่ใช่คนดูแล้วล่ะ ส่วนใหญ่คนดูเขาจะมาตีแค่ให้พอรู้ว่าเขามาแล้วแค่นั้นเองเนาะ แต่ว่าพี่ก็จะไม่สู้กลับนะ เพราะว่าถ้าสู้กลับแล้วเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยไม่จบ เขาก็ไล่ตีเราอยู่งั้นแหละ สู้ให้เขาฆ่าไปเลยดีกว่า ทีเดียวจบจบไป เพราะว่าพี่เคยตีชนะไปแล้วคนหนึ่งอ่ะ แล้วเขาไม่จบนะ คือเขาก็รอแบบจังหวะพี่เผลอเขาก็จะวิ่งมาตีหลังพี่ตลอดเลย คือเขาเฝ้าเลยอ่ะ เหมือนแบบเจ้าคิดเจ้าแค้นมาก จะว่าไปพี่ก็ยังดีเนาะ คือเวลาพี่ฟาร์มเนี่ยก็จะมีคนดูคอยแวะเวียนกันมาหา อันนี้พี่ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาหานี่เขาจะมาลากเข้าหัวพี่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครใช้โมจิตื่นนะครับ แล้วจะเข้ามาหาพี่ก็ช่วยทักนิดนึง ไม่งั้นจะเจอพี่วิ่งหนีเอา เพราะว่าเรื่องวิ่งหนีนี้พี่จัดว่าเร็วมาก เดี๋ยวน้องๆจะตกใจว่าทำไมพี่วิ่งหนีคนดูนะครับ พี่กลัวโดนลากค่าหัวน้อง พอเพื่อนๆเลเวลเกิน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะรับ quest ที่สองได้แล้วเนาะ โดยมอนเขาจะอยู่ใกล้แม่น้ำนะครับ พี่ก็จะมาจัดการตัวที่อยู่ใกล้กับต้นไม้นี้ก่อนเนาะ สองตัว quest เนี่ยเขาต้องการ แปด ตัวนะครับ พอพี่จัดการกองนี้เสร็จปุ๊บ พี่ก็จะไปล่าอีกกองหนึ่งนะครับ กองนี้เขาจะมี สี่ ตัวเนาะ พอเราจัดการ สี่ ตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็จะกลับไปที่กองแรกนะครับ ก็จะครบ แปด ตัวพอดีเนาะ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เราฟาร์มเร็วเนาะ แต่เอาเข้าจริงพี่ก็ไม่ได้ทำตาม step นะ บางทีพี่ก็ยืนรอตรง creep ที่มี สี่ ตัวเลยเนาะ เพราะว่าพี่ขี้เกียจเหมือนกัน เห็นคนดูบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเราสามารถซื้อคูณสองได้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้ซื้อไม่ได้ละ ต้องคอยกดโค้ดเอา เกมเก็บเวลนี่ก็น่าเบื่อตอนเก็บเวลเนี่ยแหละเนาะ และพอเพื่อนๆเลเวล หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะ ก็สามารถรับ quest ที่สามได้เนาะ เป็น quest ตีบอส อ่า มีบอส น้องๆอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่เจอบอสง่ายเนาะ จริงๆแล้วพี่เข้าเซิร์ฟประมาณ สิบ กว่าเซิร์ฟเนาะ กว่าจะเจอบอสตัวนี้ อ่า บอสถือว่าง่ายมาก แต่ว่าเราหาบอสไม่เจอ เนี่ยเพื่อนๆดูผลพระ บอสเข้าใกล้ไม่ได้เลย นานครั้งอะที่ว่าบอสจะโจมตีจากระยะไกลเนาะ ถ้าบอสจะเข้ามาตีเรานี่คือตีไม่โดน อันนี้ไม่ต้องเร่งความเร็วก็จะได้เห็นไปเลยว่ามันไวจริงๆ ว่าไปไหนละ อันนี้ไง ใกล้ตายแล้วครับ เรียบร้อย easy มากๆ ฆ่าบอสนี้ยังใช้เวลาน้อยกว่าที่พี่ตามหาบอสอีกนะ พอเราฆ่าบอสเสร็จเราก็ต้องกลับมาตีมอนตัวเก่าเนาะ เพราะว่าเราคงไม่ไปเข้าเซิร์ฟเพื่อตามหาบอสตลอดหรอกเนาะ ส่วนตัวพี่อะถ้ามี quest บอสนี่พี่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเราจะต้องกลับมาตีมอนตัวเก่า แล้วพี่เป็นคนขี้เบื่อไง ถ้ามาตีมอนตัวเดิมซ้ำๆอะพี่ก็ทำใจไม่ค่อยได้เนาะ แต่พูดถึงก็ยังดีนะที่ว่ามีคนมาล่าฆ่าหัว บางทีก็ หายเบื่อเหมือนกันนะ เวลาโดนฆ่า สงสัยพี่จะแอบซาดิสเล็กๆ เสพติดความเจ็บปวด ล้อเล่นนะครับน้อง ไม่ต้องมาฆ่าพี่นะ พี่พูดไปงั้นๆแหละ แล้วก็ อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ขออนุญาตไปหาที่สวยๆ ปิดคลิปหน่อย ตรงนี้แล้วกัน ไอ้ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ อีกนิดนึงนะครับ น้องที่ชื่อขึ้นต้นว่า ไอ จี เอฟ เจ นะครับ น้องขอผลพิษพี่ แล้วน้องก็ยังไม่มาเอา เนาะ อย่าลืมมาเอาด้วยนะจ๊ะ